อากาศบ้านพี่น้อยมื้อนี้ ดีมากๆ พอดีว่าออกมาซื้อขนมปัง กับลูกชายหล่าก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอ แดดดีดี แดดดีแฮง อู้เป็นดอกไม้ ถ่ายดอกไม้กัน ป๊าดมางามแท้ พี่น้องดอกไม้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หั่น ฮัลโหล งามคัก ออกมาซื้อขนมปังแล้วก็มาซื้อไอ้ ซื้อไข่ไก่ ไข่ไก่อั่นหยอดเหรียญ <laughs> แต่ว่าตอนซื้อตอนหยอดเหรียญซื้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลูกพี่น้อยเพิ่น ถ่ายเพิ่นไอ้นั่นเร็วโพด สิถ่ายดอกไม้ อุ้ยงาม มาเด้อกัน จะเสียดายที่มันไอ้ มันบานบ่เร็วดอกอันแนวนี้ บาน สองสามมื้อมันก็ มันก็อันนั้นแล้วก็เฉาแล้ว ต้นหมากรากไม้ก็กำลังสิอันนั้นเดะกำลังสิอันนั้นใบโป่งใบ ตะปุเอ่อ ตะปุตะปิ อันที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นไอ้นั่นเด้ต้นดอกไอ้นั่นนะดอกไอ้ซากุระ กำลังเป็นไอ้ กำลังสินั่นดอกเป็นตะปุ่มตะปิ่มจักหน่อยก็บาน บานออกมานี่โอ้ยงามคักเด้หม้องนี้ มีแต่อั่นดอกบ่มีใบ เดี๋ยวให้มันบานแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้มันเพิ่งสิเริ่มเข้า เริ่มเข้าหน้าร้อนเริ่มสิร้อนนะ จักอาทิตย์สองอาทิตย์ คิดว่าเนาะอาทิตย์สองอาทิตย์คือสิบานแล้วล่ะ ตะปุตะปิอยู่พุ่น เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะบาน ถ่ายอั่นอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อยนี่แหละ มักหลายดอกไม้อันนี้ จะถึงบ้านแล้ว ฮัลโหล เห็นบ่อุ้ยแดดดีป่ะพี่น้องเห็นบ่ ข้ามอันถนนแต่มันก็จะเข้าป่าได้บ่เนี่ย เข้าโคกเข้าป่าได้ แต่นี่ นั่นบ้านพี่น้อยหลังนั้น บ้านค่อยอยู่ตรงนี้ บ้านทรายทอง ข้ามถนนเข้าเข้าป่า จะได้ไปหาซื้อดอกไม้มันอัน ใส่กระถางพุ่น กระถางดอกไม้พี่น้อย หาดอกไม้มาตั้งไว้ในสวน เอาจ้ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วเข้าบ้านก่อนเด้อจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ